เพลงของคุณยิ้ม อาร์สยามนะคะ เพลง จีบได้แฟนตายแล้ว โอ้ สมัยนี้ สมัยนี้สับสนแล้วนะคะว่า ผู้หญิงควรที่จะไปเจอจีบผู้ชายก่อนหรือผู้ชายจีบผู้หญิงก่อน เว่นเวอร์งงงเหมือนกันนะคะ คือว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเพลงนี้ลักษณะที่ว่า เป็นเพลงที่ผู้ชายต้องไปจีบผู้หญิงก่อนนะคะ อ่ะ แต่มีความรู้สึกว่าในโลกในในประเทศไทยนี้นะคะ ผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้น บอกไม่ถูกนะคะว่ายังไง แฟนนั้นมีแต่ก็เหมือนไม่มี วันหนึ่งในรอบปีโชคดีถึงได้เจอ สถานะฉันตอนนี้น่าเรอยังวนเวอวนเวอโสดแต่ไม่สนิทไง ก็พี่แกเล่นละลายหายตัว เพื่อนก็อำจนน่ากลัวอาจตายแล้วก็ได้ จะเอาไงก็ไม่มาเอาไงณจุดนี้เลยขอบาย ปล่อยไว้กลัวเสียของ ประกาศตรงนี้ใครคิดจะชอบกัน จงจะจีบวันนั้นแต่ยังไม่มีช่อง ช่วงวันนี้บัดนาวนี่แหละเวลาทอง ไม่ต้องรำดำมองมองโอกาสทอง แบบใสๆจีบได้ แฟนฉันตายแล้ว ไม่ไปสบายแล้ว ไม่ต้องไปสนใจ จีบได้ แฟนไม่มีแล้ว ไม่ต้องไปแคร์แล้ว จีบกันตามสบาย มันก็ยังไม่เจอ อาจจะยังร่าเริงหาทางกลับไม่ได้ ตอนนี้ฉันเหมือนแท็กซี่เปิดไฟ ว่าไม่มีคู่ใจให้รีบมาจับจอง ประกาศตรงนี้ใครคิดจะชอบกัน จ้องจะจีบวันนั้นแต่ยังไม่มีช่อง ช่วงวันนี้บัดนาวนี่แหละเวลาทอง ไม่ต้องลำดำมามองโอกาสทอง แบบใสๆจีบได้ แฟนไม่ตายแล้ว เขาไปสบายแล้ว ไม่ต้องไปสนใจ จีบได้ แฟนไม่มีแล้ว ไม่ต้องไปแคร์แล้ว จีบกันตามสบาย จีบได้ แฟนฉันตายแล้ว เขาไปสบายแล้ว ไม่ต้องไปสนใจ จีบได้ แฟนไม่มีแล้ว ไม่ต้องไปแคร์แล้ว จีบกันตามสบาย ประกาศตรงนี้ใครคิดจะชอบกัน จงจะจีบวันนั้นแต่ยังไม่มีช่อง ช่วงนี้บัดนาวนี่แหละเวลาทอง ไม่ต้องดำต้องมองมองโอกาสทอง แบบใสๆจีบได้ แฟนฉันตายแล้ว เขาไปสบายแล้ว ไม่ต้องไปสนใจ จีบได้ แฟนไม่มีแล้ว ไม่ต้องไปแคร์แล้ว จีบกันตามสบาย จีบได้ แฟนฉันตายแล้ว เขาไปสบายแล้ว ไม่ต้องไปสนใจ จีบได้ แฟนไม่มีแล้ว ไม่ต้องไปแคร์แล้ว จีบกันตามสบาย